โอเคครับ 50 สตางค์ 22 ครับ ลูกนกครับ เกือบบอลันครับ ผมเบิ่งแล้วเป็นลูกนกครับ เกือบพะเนียดบ่ลั่น โอ้ หาหม่องตั้งกล้องอยู่ครับ ยาก ลูกนกอีหลีครับ ว่าแล้วดึงไปดึงมาลงจนได้อีหลี <laughs> บินออกมาร่วมแต่ตอนแรกพุ้น เอาไปเอามาลงได้อีหลีครับ ดึงไปดึงมาจนเข้าได้เสยลูกนกครับ โอ้ เก็บไปเฮ็ดนกต่อครับนี่ ถ้าเป็นตัวผู้เลย แน่นอนครับนี่ เนี่ย สร้อยคอยังบ่ทันได้นั่นอยู่ครับ ถือว่าจัดเด็กน้อยให้เลยครับมื้อนี้ สร้อยคอยังบ่ขึ้นเลย 50 สตางค์ 22 ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ